แนวคิดดีๆ ให้เกิดขึ้นกับตัวของเราเอง เรามองถึงภาพความทั่วไปในวันนี้ เราเห็นอะไรครับ เราเห็นคนตื่นตระหนก เราเห็นคนตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พากัน จิตตกจิตต่ำ พะวง ไม่มี การคิดการอ่านที่จะไปทำมาหากิน โดนสถานการณ์ ห้างร้านกิจการต่างๆต้องปิดตัวเองลง ยิ่งหลายคนจิตตกเข้าไปใหญ่โดนลดเงินเดือน โดนลดวันทำงาน โดนเลิกจ้าง ค้าขายก็ไม่ได้กำไร ทำกิจการก็เจ๊งเพราะไม่มีคนอยู่ในท้องตลาด นั่นไงครับครูจึงเอาเรื่องราวเหล่านี้ มาตื่นมาปลุกกับพวกเรา ให้เรารู้ให้เราเข้าใจว่าวันนี้ ตัวเราเอง เราใช้อะไรเราเอาอะไรมาแลกเป็นเงิน แน่นอนครับ คนทั่วๆไป ที่เราเห็น คนทั่วๆไปหรือคนส่วนใหญ่ทั้งหมด มากกว่า90% ถึง 95% หรือ 98% เขาจะใช้แรงกาย เขาจะใช้พละกำลัง ทั้งหมดของเขามาแลกเป็นเงิน อ้าวจริงไหมล่ะครับถ้าจริงลองกดหนึ่งให้ครูหน่อยสิครับ กดหนึ่งให้ครูด้วยสิครับว่ากดหนึ่งจริงไหม ก็จริงนะสิครับ ขอบคุณมาก เขาใช้แรงกายทั้งหมดที่เขาสะสมมาทั้งชีวิต เขาสะสมพลังงานมาแต่ละวัน เก็บสะสมพลังงานของตัวเองมาเพื่อแลกเป็นเงิน ใช้แรงกายที่มีมาแลกเป็นเงิน อะไรบ้าง ทุกงานที่เราทำอยู่นี้แหละครับ เพราะระบบโรงเรียน การศึกษาของเราสอนมาเป็นแบบนี้ สอนให้เรามาใช้แรงกายมาแลกเป็นเงิน โจทย์จึง เกิดภาพความชัดเจนว่าเมื่อไรที่เราหมดแรง เราก็ไม่มีเงิน ดังนั้นผู้รู้ผู้ที่เขาประสบกับความสำเร็จในด้านการเงิน เขาได้เขียนตำราไว้ชัดเจน เป็นคู่มือของผู้ที่ประสบกับความสำเร็จในธุรกิจได้เขียนไว้ว่า วันนี้ เราใช้อะไรมาแลกเป็นเงิน 1. เราใช้แรงกายที่มีทั้งหมดมาแลกเป็นเงิน 2. เราใช้ความคิดของเรามาแลกเป็นเงิน พอเกิดประเด็นคำถามที่เขาเขียนมาอย่างนี้ ทุกอย่างมันผ่านการพิสูจน์ผ่านการไตร่ตรองผ่านการวิจัยผ่านการกระทำสะสมประสบการณ์มายาวนานมากจึงได้แบ่งให้ชัดเจนว่าในโลกนี้ คนทั่วไปคนทั้งหมด เขาใช้สองอย่างนี้แหละครับมาแลกเป็นเงิน ขึ้นกับว่าวันนี้ตัวของเราตัวของคุณน่ะ ใช้ส่วนไหนมาแลกเป็นเงิน ก็บอกแล้วว่าร้อยละ 95 ถึงร้อยละ 98 ใช้แรงกายที่มีอยู่ในร่างกายทั้งหมดเนี่ยมาแลกเป็นเงิน แต่ความรู้ว่าใช่ความรู้ด้วย ก็คุณเอาความรู้ที่คุณได้จากการศึกษาจากคุณเล่าเรียนมา มาบวกกับแรงกายที่ของคุณมีอยู่ในวันนี้ แล้วทุ่มเทไปกับงาน ทุ่มเททุ่มเททุ่มเทกระทำทุ่มเทกระทำใช้งานใช้แรงใช้งานใช้แรง ไปกับการทำงาน ตื่นเช้ามา กินอาหาร หรือไม่ได้กินอาหารเพื่อรีบให้ไปทำงานให้ทัน เพื่อต้องการเอาแรงงานแรงกายที่เราสะสมมาทั้งคืน ที่เราได้นอนหลับพักผ่อนมาแล้วนะมันชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วแหละ เอาไปให้เจ้าของกิจการเขาใช้ เป็นลูกจ้างรัฐบาลก็ให้รัฐบาลใช้เป็นข้าราชการก็เอาแรงไปให้เขาใช้ มันเรื่องจริงผมเป็นข้าราชการผมก็รู้ผมเอาแรงที่ผมมีอยู่ไปทุ่มเทกับงานประจำ ทุ่มเทที่แรงที่มีอยู่ไปทุ่มเทกับงานธุรกิจส่วนตัว เอาแรงกายทั้งหมดไปทุ่มเท วันหนึ่ง ลองคิดตามผมดูนะครับวันหนึ่งเมื่อเราที่เราหมดแรง เราไม่มีแรง เราอ่อนแรงเราใช้แรงงานทำงานให้เขาไม่ได้ แล้วใครจะจ้างคุณ คุณจะเอาเงินส่วนนี้จากไหนมาใช้จ่ายในชีวิต นี่คือเป็นความคิดของคนส่วนใหญ่ร้อยละ 80 90 95 98% ใช้แรงกายมาแลกเป็นเงิน เมื่อไรที่ร่างกายแข็งแรง ล่ำซำ กำชับแข็งแรงมากคุณก็ได้เป็นค่าตอบแทนเป็นแรงเงินมามากขึ้น หลายคนก็พยายามควงเวร ทำงานให้มากขึ้นโดยใช้แรงที่ตัวเองมีอยู่คิดว่าเรายังแข็งแรงอยู่ทำงานได้มากขึ้นมากขึ้นเพื่อหวังได้เงินมากขึ้น ชีวิตคุณจบไปด้วยการหมดแรง ไม่มีเรี่ยวแรงและไม่มีใครจ้างคุณ พร้อมๆกับเงินในบัญชีเงินที่คุณมีอยู่ก็ร่อยหรอและหมดไป แต่จากบทเรียนที่ชี้ให้เห็น ไม่ได้แค่ร่อยหรอหรอกครับ เงินที่คุณเก็บสะสมไว้ทั้งหมดน่ะ เมื่อคุณใช้แรงกายจนลืมการดูแลกำลังตัวเอง คุณใช้แรงกายจนหมด ลืมการดูแลการบำรุงร่างกายตัวเองอ่ะ เมื่อบั้นปลายเมื่อวันที่ร่างกายคุณไม่ไหว คุณต้องเอาเงินจากทุกๆส่วนที่คุณสะสมไว้ หลายคุณต้องหยิบยืมกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อดูแลร่างกายตัวเองให้รอดพ้นจากวิกฤตจากการตายจากการละโลกนี้ไป ถ้าคิดให้ดีๆวันนี้คุณก็ไม่เหลืออะไรจากการคุณใช้แรงทุ่มเททั้งหมดไปการทำงานมาแลกเป็นเงิน ดังนั้นในหนังสือของคนสำเร็จ ในหนังสือของเศรษฐีที่เขียนไว้ชัดเจน เขียนไว้ชัดเจนว่า เราใช้ความคิดมาแลกเป็นเงิน เขาจึงใช้ความคิดของเขาที่มีอยู่ คิดให้เห็นความสำเร็จ จินตนาการให้เห็นภาพของความสำเร็จ คิด จินตนาการ แสดงความเป็นเหมือน แสดงการครอบครอง เขาเกิดความสำเร็จในจิตของเขาในจิตใต้สำนึกของเขา จิตใต้สำนึกของเขาคิดจนเห็นภาพของความสำเร็จ คิดเห็นวิธีการทำงานจนเกิดภาพความสำเร็จ คิดถึงการลงมือทำจนเกิดภาพความสำเร็จ เมื่อเขาคิดและปรุงแต่งความคิดของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาใช้เวลาคิดอยู่ประมาณ 90% ถึง 95% แล้วเอาเวลาที่เหลือมาใส่ด้วยแรงกายแรงงานที่เขามีอยู่อีก 5% เพื่อให้งานของเขาสำเร็จ วันนี้จึงไม่แปลกพอเขาใช้แรง ความคิดของเขามาแลกเป็นเงินนั้นนะครับเขาคิดทุกอย่างเป็นกระบวนการคิดจนเห็นภาพของความสำเร็จเรียกว่าจินตนาการจิตใต้สำนึกดึงออกมาคิด พอเขาคิดเขาเห็นภาพความสำเร็จเขาจินตนาการภาพความสำเร็จเสร็จเขาใช้แรงกายที่มีอยู่เพียง 5% ถึงไม่เกิน 10% เนี่ยทุ่มเทไปกับการทำงานตรงนี้ และเขาสำเร็จเขาจะเก็บความสำเร็จอย่างยั่งยืนยาวนานและส่งต่อให้กับลูกกับหลานกับตระกูลรุ่นหลังๆเขาได้ แสดงว่าเขาจากโลกนี้ไปแต่ความคิดของเขา ที่เขาจินตนาการเห็นภาพความสำเร็จของเขาเขาส่งต่อถึงลูกถึงหลานได้เรียกว่าส่งต่อความร่ำรวยให้กับลูกกับหลานของเขาได้ เขาจ่ายจากโลกนี้ไปแต่เขาทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้กับโลกใบนี้ ฉะนั้นจึงต่างจากคนที่ใช้แรงกายมาแลกเป็นเงิน คุณจากโลกนี้ไปคุณโดยไม่เหลืออะไรมิหนำซ้ำคุณอาจจะทิ้งหนี้สินทิ้งปัญหาทั้งหมดให้กับคนอื่นอีก ดังนั้นสุดท้ายครูจะแบ่งปันและสรุปให้ทุกคนได้รับรู้ว่า เรามาเปลี่ยนตัวเองได้แล้วเรามาทำตามความคิดของคนสำเร็จ ใช้แรงกายที่มาแลกเป็นเงินให้น้อยลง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 และไปเพิ่มไปโฟกัสจดจ่ออยู่ที่ความคิดการจินตนาการ ใช้ความคิดให้มากขึ้นจินตนาการให้มากขึ้นคิดโฟกัสจดจ่ออยู่กับภาพของความสำเร็จ คิดโฟกัสจดจ่ออยู่กับจินตนาการของความสำเร็จของเขา เมื่อเขาคิดเขาจินตนาการภาพของความสำเร็จน่ะ ภาพความสำเร็จก็จะล่องลอยมาสู่ตัวเขา มันเป็นของเขา หลังจากนั้นเขาทุ่มเทแรงกายแค่เพียง 5% ถึง 10% น่ะลงมือทำตามจินตนาการที่เขาเห็นภาพเขาสำเร็จในวันนี้ และเขายั่งยืนยาวนานส่งต่อความสำเร็จให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ สวัสดีครับคุณพี่จุธาพรกิติสารสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครูอริศโอ้โหไม่ได้เจอกันนานนะครับคุณครูอริศสวัสดีครับนะครับสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่ง นี่แหละคือต้นแบบของคนที่ประสบกับความสำเร็จคุณครูอริศสำเร็จตั้งแต่เกิด ครูที่ทำงานด้วยความคิดทำงานด้วยจิตใต้สำนึก เขาจินตนาการเขาเห็นภาพของความสำเร็จของเขาแล้ว เขาเจอวิธีการแห่งความสำเร็จของเขาแล้ว แล้วเขาใช้แรงกายแค่เพียง 5-10% มาทุ่มเทกับการทำงานมันเกิดภาพแห่งความสำเร็จอย่างยั่งยืน จึงมาสรุปแบ่งปันกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ว่า จากประสบการณ์ที่ครูได้ เจอกับคนสำเร็จ จากประสบการณ์ที่ครูได้อ่านได้พบในตำราในสื่อต่างๆเขาชี้กันให้เห็นชัดเจนเลย ว่าสรุปให้เห็นภาพเลยว่าคนที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างยั่งยืนยาวนานน่ะคือเขาใช้ความคิด จินตนาการให้เห็นภาพของความสำเร็จ ใช้ความคิดถึง 90-95% และใช้แรงกายแค่เพียง 5% ทุ่มเทกับการทำงาน และเขาก็ประสบกับความสำเร็จแล้วก็จะจากโลกนี้ไปอย่างมีความสุขโดยทิ้งความคิดดีๆจินตนาการสิ่งดีๆเป็นมรดกทรัพย์อันมีค่าให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ดังนั้นส่วนคนที่ใช้แรงกายใช้พละกำลังมาแลกเป็นเงิน สุดท้ายคุณไม่เหลืออะไรของชีวิต เป็นข้อคิดเตือนใจให้กับเพื่อนกับพี่กับน้องทุกๆคนในวันนี้ ทุกคนกำลังจิตตก กำลังกังวล กำลังท้อแท้กับชีวิตกำลังสิ้นหวังกับชีวิต เพราะแรงกายที่มีอยู่ไปทุ่มเทมาแลกเป็นเงินไม่สามารถเอาออกมาทำได้ ไม่สามารถออกไปใช้ได้ ไม่สามารถไปแลกเป็นเงินได้ สุดท้ายคุณก็ อยู่แบบ หมดสภาพอยู่แบบ ไม่มีอันจะกินอยู่แบบไม่มีทิศทางไม่มีแสงสว่าง ปรับ เปลี่ยนเสียตั้งแต่ตอนนี้ เริ่มแต่ตอนนี้คุณยังไม่สาย มาฝึกคิด โดยใช้พลังจิตใต้สำนึก ให้เห็นภาพของความสำเร็จ แล้วเราและคุณและผมและทุกๆคนก็จะประสบกับความสำเร็จ อย่างยั่งยืนยาวนานแน่นอนครูมั่นใจครูเชื่อใจทุกคนทำได้ทุกคนสำเร็จไปด้วยกัน นะครับ ขอบคุณมากครับครูอาริสครับไม่เจอกันนานคิดถึงนะคะเช่นกันครับคุณครูครับนะครับมาพื้นที่ส่วนกลางกทมนะครับก็ กินกลางกันเข้ามาได้กินข้าวกันนะได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะครูคือต้นแบบของคนสำเร็จนะครับสุดยอดมากๆนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เพราะคนคือคนที่ใช้ความคิด มาแลกเป็นเงิน คุณจึงสำเร็จอย่างยั่งยืนยาวนานครูมั่นใจว่าทุกๆคนที่อยู่ในตรงนี้ก็ทำได้ ครูมั่นใจทุกๆคนที่อยู่ในตรงนี้ที่ฟังไลฟ์สดของครูทำได้ทั้งฟังไลฟ์สดทั้งฟังย้อนหลังทุกคนทำได้ปรับเปลี่ยนเซตตั้งแต่ตอนนี้นะครับ มาใช้ความคิดให้มากขึ้นจินตนา